ถึงวันแค่อัญเชิญเข้าวัดเอารถเครนยกหลวงพ่อองค์ดำขึ้นหกล้อแล้วก็แห่เข้ามาโพธิมักก็บังเอิญกันแล้วมีทั้งสามตัวตรงทั้งรางวัลที่หนึ่งโต้กันคนในแม่
สวัสดีครับ FC นะตอนนี้หมอเข้มอยู่ที่วัดโพธิมรรคาริยารามอยู่ตำบลทุ่งคาวัดอำเภอละแมจังหวัดชุมพรตามหมอเข้มเข้าไปข้างในวัดเลยครับ
เดิมเทตรงนี้เป็นเทส่วนโซนในเนี่ยก็จะเป็นปาล์มตอนอาจารย์มาปาล์มยังไม่ได้ตัดทีโซนด้านหน้าก็เป็นต้นหงอเป็นผลไม้อาจารย์หลังจะจาริกท่องเที่ยวไปทัวแล้วเนี่ยก็ไปอยู่หลวงปู่อยู่หลวงปู่เจียมวัดน้ำตกวัดคีรีวงศ์ไปอยู่4 ปีพออยู่หลวงปู่เราก็ได้ไปศึกษาอะไรต่างๆกับหลวงปู่อยู่ผักหนึ่งหลวงปู่นี่เป็นโลศิษย์ก็หลวงพ่อพันวัดในเข้าซึ่งหลวงพ่อพันเนี่ยมรณภาพ2497อาจารย์ก็มีบุญนิดนึงได้ไปเชื่อมต่อได้รับถ่ายทอดอะไรต่างๆจากหลวงปู่เจียมเนี่ยอยู่นั้นอยู่4 ปีแล้วก็มีเหตุนึกว่าจะมาทำที่นี่ก็เลยอธิษฐานหลวงพ่อพันว่าถ้าข้าพเจ้าถ้าโหลมาอยู่แล้วเนี่ยถ้าสร้างประโยชน์ตนได้ประโยชน์ส่วนรวมได้ขอให้พ่อแม่ให้เถ อาจารย์สร้างเป็นเทปักส่ง 2548 ธันวาเนื้อเทเบื้องต้นอาจารย์มาข้อยาแม่6 รายนี่พอตาข้อมาเดี๋ยวแกไม่ให้ <laughs> นะตอนแรกอธิษฐานในใจว่าก็นึกอยู่แบบนั้นเป็น2 เดือนพอกลับมาบ้านเจอแม่ก็พูดแบบย่อๆแค่นี้ไม่ใช่ได้มาบังคับเอาบอกแม่นี่ที่มาอยู่นี่ทำเป็นเทปักช่องแล้วแม่ก็จังพูดใจดีแกว่าเอาตาจังว่าแต่ทำพอเลยตอนนั้นพอไม่อยู่พอไปสุราษฎร์ก็พนันเลยเพราะขณะนั้นอาจารย์10 ว่าพรรษาก็ยังย้ายอาจารย์ซึกอยู่เลยนู่ตอนนั้น6 พรรษาไม่ต้องพูดถึงเจอที่ไหนมีแต่ที่เราออกไปสร้างครอบครัวนู่นี่พอมาเจอพอก็ว่าแล้วแต่เจ้าอะนะผมให้เจ้าไปแล้วคือเทตรงเนี้ยมันเป็นเทแกว่าเขาไม่ไว้ว่าจะยกแบงให้อาจารย์20 รายนั่นพนันเพราะว่าเขาว่าพนันปั๊บอาจารย์ก็มาอยู่เลย ตอนมาอยู่ก็มาอยู่วันอาทิตย์มันก็เรื่องแปลเพราะว่าเปิดปฏิทินแล้วย้อนหลังวันอาทิตย์ก็1 เดือนก็เป็นเดือน1เดือนอายวันที่ก็วันที่11แล้วก็11คำแล้วพอมาสร้างวัดได้เป็นวันที่11มันก็แปลๆอยู่นะทีนี้พอวันฉลองวัดว่าทำได้เป็นเทระลึกไว้ลักท่านไปสักนิดว่าที่ไปหาพระมาล่อสักองค์ก็แสวงหาพระหน้าตักสักเม็ด2 เม็ดสักองค์วะนะเอามาล่อในวัดหาไม่ได้ไปวัดนาซ่านก็ไม่ได้อาจารย์ว่ามีอยู่องค์เดียวคุณเนอวะก็คือพระพุทธเจ้าน้อยนั่นก็ชูนิ้วนิ้วเดียวนะชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา <laughs> มันก็เป็นไรแต่ว่ามันบังเอิญหรือว่าเพราะเหตุไรก็ไม่ทราบนะลงเลนหนึ่งทั้งหมดเลยเพราะว่าแม่ให้ก็มาอยู่เลยโยมมากางกรดอยู่กันมีพระมา3 รูปนะมาอยู่กันแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าให้เป็นวัดได้แบบนี้เนาะตั้งใจว่ามาอยู่ลบเงียบๆพอเราแต่พอเรามาอยู่แล้วเอ้า เด็กๆแกมันอยู่แถวเนี้ยมันเข้ามาเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมามันขอบวชเอาบวชเณรเอาพอที่เข้าพรรษาเอามีเด็กแถวนี้ย่าบวชบวชสรุปแล้วตั้งแต่มาอยู่ตั้งแต่เป็นเทปักส่งนะโยมนะต่ำสุดเนี่ยพรรษาแรกคือ5 รูปหลังจากนั้นไม่เคยตั้มจ้าห้าก็เลยใช้ตรงเนี้ยเป็นเทคฝึกไม่ว่าพระไม่ว่าโยมเป็นเทคฝึกหัดปฏิบัติอันนี้มาถ้าเคยมาเนี่ยเมื่อโยมแกกำลังหมอเข้มเนี่ยก็จะเห็นไปนี่ก็เขียนคำว่าตื่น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 เขาเขียนไว้อาจารย์เขียนติดตั้งไว้ก็เขียนไว้ทำไรอย่างน้อยก็เขียนให้โยมถามเลยพอโยมถามเราได้อธิบายใช่ไหมโยมว่าตื่นนี่คืออะไรทำเพื่อให้มันตื่นมันก็จะได้พูดถึงการปฏิบัติตื่นเนี่ยเราจะแทนคำว่าพุทโธก็ได้เพราะพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วทำเพื่อเราจะให้เราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มโดยสติเพราะกรรมฐานเนี่ยเราบวชเข้ามาครูบาอาจารย์บอกว่าให้มีสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวสร้างความรู้สึกตัวเพราะฉะนั้นคนที่จะตื่นได้ก็ต้องเริ่มฝึกกรรมฐานก็คือการทำตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการมีสติอยู่กับกายมีสติสัมปชัญญะอยู่เนืองๆในชีวิตประจำวันยืนเดินนั่งนอนถ้าพูดตามภาษาก็ว่าอิริยาบถย่อยอิริยาบถย่อยอาปาโอปาเคลื่อนไหวแม่เคี้ยวกลืนขับถ่ายทุกอย่างให้รู้สึกตัวไวให้ฝึกสติอย่างเดียวพ้นของการสะสมสติอยู่เนืองเนืองบ่อยๆพระพุทธเจ้ายังได้ตรัสว่าถ้าเราทำต่อเนื่องนะโยม3 วัน 7 วัน 3 เดือน 7 เดือน 3 ปี 7 ปียอมได้คุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเราอาจจะเข้าทางก็ได้เข้าทางมรรคก็ได้อาจารย์ก็เหมือนกันบวชเข้ามาเนี่ยอาจารย์ชุมพรอยู่วัดทุ่งคาตรงนี้แหละแกก็พูดแต่เรื่องปฏิบัติเพราะฐานก็เป็นพระแกว่าเคยผ่านการธุดงค์ชอบฝึกชอบหัดปฏิบัติมาอาจารย์ก็เพียงแค่ว่าทำตามอาจารย์ไปเรื่อยๆนะไม่ใช่มีใครรู้เลยว่าเราฝึกนะเราก็อยู่ปกติเดินไปโน่นเดินมานี่นะทำกิจกรรมโน่นกิจกรรมนี้สำคัญก็คือเอาสติย้อนเข้ามาใส่ในอิริยาบถต่างๆเมื่อเราสะสมสติมาขึ้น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 พอเหตุปัจจัยมันนุ่นพร้อมจิตมันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนนี่ก็เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิปีติสุขเอกคตาเจมจ้าแบ่งบานโล่งโปร่งเบาบายถ้าเราเข้าถึงตรงนั้นแล้วอาจารย์เชื่อมั่นว่าคนจะติดใจในคำสอนของพระเจ้าแล้วก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองในคำสอนว่ามันได้พ้นจริงการฝึกการปฏิบัติ
ภายในบริเวณวัดกำลังก่อสร้างนะครับนะข้างล่างมองเข้มพระพุทธเจ้าต่างห้าในภัทรกัปพระกุกุสันโธโกนาคมนะปลามากัสสปะหรือว่ากัสสโปพุทธเจ้านะองค์ที่สี่นี่สมณะโคดมองค์ที่ห้าปลาสีอริยเมตไตรนะครับนะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ พระประธานนะตอนนี้โบสถ์กำลังก่อสร้างอยู่นะครับนะนี่คือพระประธานนะครับเรียกว่าพระองค์ดำศักดิ์สิทธิ์พระองค์ดำนี้มีเทมาน่าสนใจมาก
พระประธานในโบสถ์ของวัดโพธิมักเราเรียกบ้านๆว่าหลวงพ่อองค์ดำแต่ชื่อที่เป็นทางการจริงๆว่าพระพุทธโพธิมัคคยานมุนีศรีสัจธรรมมงคลบพิตรหลวงพ่อองค์ดำวัดโพธิมักเทมาเทไปแค่เราได้หล่อพระประธานหลวงพ่อองค์ดำหน้าตัก 19 นิ้วเนี่ยก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งอาจารย์อยู่วัดก็มีโยมได้แวะมาที่วัดแล้วก็ได้นำพระมาองค์หนึ่งซึ่งโยมเขาบอกเข้าไปเจอมาจากร้านของเก่าอาจารย์เห็นปุ๊บก็โทษใจในพุทธลักษณะหมายถึงหลวงพ่อองค์ดำเป็นหนังบนฐานบัวใต้ฐานบัวเนี่ยมีเทพมีพรหมมีอะไรพร้อมหมดเลยนะรอบฐานนั้นมันสื่อถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูของมนุษย์ของเทพของพรหมทั้งหมดทั้งมวลก็เลยมีความรู้สึกว่ามันชื่นใจโทษใจขึ้นมาก็เลยถามโยมแค่เอาพระมาว่าโยมตีโยมเช้ามาเท่าไรโยมมา 15,000 อาจารย์ก็เลยบูชาไหว้เมื่อไหว้แล้วเนี่ยอยู่มาไม่นานอาจารย์ก็มีพระป้าที่วัดแล้วก็พอโยมกลับกันหมดก็เลือกแม่เล่มนี่วันนี้แม่เล่มมาพอดีบังเอิญมาเจอพอดีความรู้สึกในใจว่าพระองค์นี้มันมีความพิเศษอยู่ข้างในก็เลยยกแกล้งยกหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยองค์แค่นี้โยมหน้าตัก9 นิ้วนี่แหละแต่หนักประมาณ20 วาถึง30 กิโลเพราะหล่อโบราณนะเพราะเขาหล่อมานานแล้วก็เลยยกมาแบบไม่ให้แม่เล่มรู้ว่าหนักแล้วก็มาวางอยู่แม่เล่มหนังคาดมาดแค้นก็เจ็บข้างอยู่บอกแม่เล่มอธิษฐานดิถ้าว่าพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์แม่เล่มมีบุญนี่จะยกสบายแม่เล่มหนังเขียวมาชับจับจับนะยกหน้าตาลอยเฉยอาจารย์ก็ไม่บอกนะว่าพระนักเก็บความอัศจรรย์ไว้ในใจแล้วก็พอหลังจากนั้นอีก7 วันพระทำวัดสวดมนต์กันพระก็ลองยกดูมีอาจารย์ฤทธิ์ยกเจ็บเอวไปหลายวันทีนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยไม่ใจว่าจะเอาหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยเป็นต้นแบบพระประธานในโบสถ์โดยไม่รู้ประวัติทีนะทีนี้พอเจ้าภาพก็คือสจ.นันทภพเอื้ออารีมากับด็อกเตอร์รอยแก้วสายยิ้มนะมาจะพูดคุยเรื่องการสร้างพระประธานอุโบสถ <coughs> เจ้าภาพเนี่ยเขามีเจตนาว่าจะถ้าสร้างไอ้พระพุทธชินราชเป็นพระประธานแต่พอเจ้าภาพมาถึงอาจารย์ก็ยกหลวงพ่อองค์ดำมาบอกโยมอาจารย์มีต้นแบบแล้วนะอาจารย์จะหล่อพระประธานตอนนั้นยังไม่รู้ที่ว่าเขาเรียนหลวงพ่อองค์ดำก็เลยด็อกเตอร์รอยแก้วสายยิ้มแกมีความรู้ด้านนี้มาแกเป็นศิษย์เก่าแกบวชนานทีนี้ท่านก็เห็นพอเห็นปั๊บแกว่าอาจารย์นี่พระสำคัญนะอาจารย์อาจารย์เลยว่าสำคัญพรือแล้วแกก็เปิดตัวทับไปเลยแกว่านี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำประวัติหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยก็คือต้นแบบจริงๆก็คือวัดสุทัศน์หน้าตักใหญ่กว่านี้องค์จริงประมาณ10 ถึง 11 นิ้วซึ่งหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยมันมีประวัติมาโขกับหลวงพ่อทองวัดไตรมิตรหลวงพ่อทองวัดไตรมิตรเนี่ยก็พอปูนเหมือนกันทีนี้พอมาสมัยหนึ่งจำพอซ่อไม่ได้พระเจ้าอยู่หัวรอเก้าว่าให้อัญเชิญไปไว้เทสมควรพออัญเชิญปั๊บปูนมันกระถออ๋อปูนมันแตกก็เห็นข้างในเป็นทองก็เลยรู้ว่าเป็นทองคำแท้แต่องค์นี้เนี่ยต้นแบบจริงๆแกอยู่วัดสุทัศน์เนี่ยก็พอปูนเหมือนกันทีนี้สมเด็จสังฆราชหรือว่าใครสักองค์นี่แหละดำริว่าถ้าองค์โน้นเป็นทององค์นี้ก็น่าจะเป็นทองหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยลองท้อและพอท้อแล้วก็เป็นหลวงพ่อองค์ดำซึ่งตอนนี้หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยก็ประดิษฐานอยู่ที่ตำหนักสมเด็จวัดสุทัศน์นะเวลามีงานสำคัญงานพุทธาภิเษกงานอะไรต่างๆที่สำคัญของวัดเขาก็จะอัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำออกมาจากตำหนักสมเด็จมาเป็นประธานทีนี้พอเจ้าภาพที่จะสร้างพระโรวะนี่เป็นพระที่วัดมาจากวัดสุทัศน์ล่อมาจากวัดสุทัศน์ก็เลยเปลี่ยนใจ ยอมตามอาจารย์ว่าเอาหลวงพ่อองค์เนี้ย หลวงพ่อองค์ดำเนี่ยเป็นต้นแบบ ก็เลยทำหนังสือไปขออนุญาตถึงวัดสุทัศน์เลยโยมนะ หลวงพ่อวัดสุทัศน์แต่ไม่ใช่เจ้าอาวาสนะ เป็นเจ้าคณะ พระราชทำหน้าที่แทนสมภาร ได้รับอนุมัติมาจากเจ้าอาวาส เซ็นอนุมัติมาเรียบร้อย <coughs> พอขออนุญาตเสร็จ อาจารย์ก็มาทำพิธีหล่อที่นี่ หล่อที่โพธิมรรค โดยช่างเนี่ยอยู่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งช่างคนนี้เนี่ยก็เป็นช่างที่มีฝีมือดี สมเด็จพระสังฆราช พระญาณสังวร ก็ยังทรงชมว่าฝีมือเยี่ยม เพราะเคยถวายงานนะ สร้างพระพุทธชินราช ถวายสมเด็จยันนะ ที่วัดบวรนะ สมัยโน้นนะ เราก็ได้ช่างฝีมือดีที่มาหล่อหลวงพ่อองค์ดำ หล่อไว้ 69 นิ้ว เพื่อที่จะประดิษฐานนะในอุโบสถนะ ซึ่งอยู่ฝ่ายโน้นไป ซึ่งตอนนี้โบสถ์นั้นยังฐานยังไม่เสร็จก่อน ได้แค่หลังคา ถ้าหากว่าฐานพระเสร็จ เราค่อยอัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำนะไปประดิษฐาน ซึ่งช่างที่แกะพระนะ อายุก็ไม่มากที่ 30 กว่า 40 เขาดำริ เขาพูดมากับด็อกเตอร์ร้อยแก้วว่าทำพระมาก็หลายองค์ แต่ตอนปั้นองค์เนี่ยมันผิดกับองค์อื่น เขาว่าขณะแกปั้นเนี่ยมันเหมือนมีกระแสบางสิ่งบางประการมาตลอด แล้วเขาก็จะเฝ้าดูแลแก้ไขอย่างดีกับพระองค์เนี่ย แล้วก็เป็นพระแค่หน้าตัก 69 นิ้ว แล้วก็หล่อทีเดียวเต็มองค์ โดยไม่ต้องไปต่อ เพราะพระเนี่ยถ้าหล่อองค์ใหญ่เขาจะต่อใช่ไหมโยม ต่ออกมั่ง ต่อเศียรมั่ง แต่องค์นี้ของเราเนี่ยหล่อเต็ม หล่อตรงนี้แหละ ในวัดนี่แหละ แล้วพอแกะบล็อกออกมาไม่เสียหาย อาจารย์เนี่ยเบื้องต้นมีความรู้สึกว่าหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยโดยส่วนตัวนะ จะมีอะไรแปลกๆ อยู่ ก็เลยเหมือนกับทดลองกับแม่แหลมคนแรกมานะ เหมือนกับไปแกล้งไง แต่ว่าเบานี่แม่แหลม <laughs> แต่พอสุดท้ายเบาจริงเวลาแกยก แต่ที่จริงโยมทดสอบแล้วนะ มันก็ไม่ใช่ว่านั่งขัดสมาธิแล้วยกได้ ก็น่าอาจจะมีเหตุบางสิ่งบางประการไว้หลวงพ่อองค์ดำมาอยู่นี่ ในนี้ในมณฑปก็ประดิษฐานรูปครูบาอาจารย์ ก็มีหลวงพ่อพันธ์วัดในเขา ซึ่งเป็นอาจารย์หลวงปู่เจียม แล้วก็พอท่านคลายองค์นี้ก็ไปปั้นมาจากวัดธาตุน้อย ช่างอัญเชิญมาจากโน้นแหละ แล้วก็มีรูปอุปัชฌาย์นะ อาจารย์ชม อาจารย์ปั้น แล้วก็ที่สำคัญก็ถ้าชุมพร หลังสวนเขตนี้ก็พระเทพวงศาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อเจ้าคุณท้าว